สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านสวนนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ จะมาขอแนวทางโชคลาภนะคะสำหรับตัวเลขตำลาวนะคะ ในวันที่สาม กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับตัวเลขของเอ่อปู่องค์ดำนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะสำหรับตำลาวก็ไม่เข้านะคะ แล้วก็ เอ่อสำหรับตัวเลขของไหนางพญานะคะ เอ่อก็ไม่เข้านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขอปู่ใหม่ ขอ เอ่อเป็นตัวเลขแนวทางของตำลาวขอปู่ใหม่นะคะ ขอให้โชคดีในวันที่ เอ่อสามนะคะ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะที่ได้ร่วมทำบุญมานะคะ ได้ร่วมทำบุญนะคะ กับทางวัดวัดบรรพตสันติวันนะคะ แล้วก็ เอ่อลูกกอกแมวนะคะ ก็เลี้ยงอาหารแมวนะคะ กับป้ารำนะคะ เมื่อเช้าก็ได้เอา เงินนะคะ ไปทำบุญกับป้ารำแล้วนะคะ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญกับป้ารำอีก ถ้าท่านโชคดีมีโชคลาภก็สามารถคอมเมนต์ทักทายเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยมาได้นะคะ สำหรับเบอร์โทรนะคะก็ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์นะคะ ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์นะคะ ก็โทรมาก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกเลขที่บัญชีให้นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่ได้ร่วมทำบุญมากับเจ๊ตังเนาะถวาย เอ่อน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ยกช่อฟ้า ก็ได้ร่วมทำบุญกับเอ่อพระอาจารย์ท่านแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเอ่อปู่ย่าภูแกบนะคะ หรือว่าวัด เอ่อถ้ำแกลบนะคะ ในงวดที่ผ่านมาตัวเลขของ เอ่อ วัดถ้ำแกลบนะคะ หรือว่าวัดเอ่อชื่อเต็มวัดบรรพตสันติวันนะคะ ตัวเลขเข้า รถเข้าหมดทุกคันเลยนะคะสำหรับเอ่อตั้งแต่รถแห่รถช้างนะคะ แล้วก็ เอ่อรถเอ่อ รถเครื่องเสียง เข้าตั้งแต่ตำลาวยันรัฐบาลไทยเลยนะคะท่านผู้ชมหลายงวดติดนะคะแอดก็จะพูดให้ฟังประจำแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ดูนะคะ ว่า เลขทะเบียนรถตัวไหน สำหรับเอ่อ เอฟ ซี โทรมาแป๊บหนึ่งค่ะ ก็สำหรับตัวเลขของเอ่อ วัดบรรพตสันติวันนะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะตัวเลขนำโชครถคันไหนนะคะที่เป็นรถ แห่ช้างแห่ขบวนหรือว่ารถเครื่องเสียงก็เข้าทุกคันนะคะสำหรับ เอ่อตัวเลขของวัดถ้ำแกลบนะคะ งวดก่อนโน้นนะคะปู่ เอ่อหลวงปู่ท่านก็ฝันเกี่ยวกับเลขรถของท่านนะคะก็ออกสองสามนะคะ แล้วก็ รถเครื่องเสียงก็ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมสำหรับ งวด ต่อไปก็คืองวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะเดี๋ยวแอดจะตามให้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ตามนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแอดจะไปตามให้นะคะ ส่วนเลขลูกกรอกแมวใครยังไม่ดูในคลิป นะคะ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูนะคะเพราะว่าแอดลงคลิปให้แล้วนะคะเมื่อเช้านี้เนาะ อ่ะสำหรับตำลาวนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะสายบุญก็ร่วมทำบุญมาก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำเป็นตำลาวนะคะ ไปท่านผู้ชมนะคะใครเข้ามาก็ช่วยเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปไหว้ปู่ด้วยกันเนาะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะคะ สำหรับตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชมตัวเลขตำไทยเนี่ยมันเข้ามาสองงวดติดรัฐบาลไทยนะคะก็เพิ่งจะมาหลุดงวดนี้นะคะ รัฐบาลไทยก็ เข้าศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้านะคะงวดนั้นจุดได้หนึ่งเก้าศูนย์นะคะก็เข้าศูนย์เก้าแล้วก็งวดต่อมาเจ็ดแปดเก้านะคะก็คือสองงวดติด ส่วนงวดที่ผ่านมาตัวเลขของเราไม่เข้านะคะจุดได้เอ่อเป็นเลขตัวเดิมนะคะสามสองสามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเจ๊ตังจะขอเป็นตำลาวนะคะส่วนรัฐบาลไทยยังไม่จุดนะคะ สองสี่หก แปด เก้า อ่ะเดี๋ยวเราจะจุดธูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจุดธูปก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันทะปาริตังสาธุสาธุสาธุ ใครที่เข้ามานะคะสาธุไปพร้อมกันนะคะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเนาะขอพรโชคลาภกับปู่ไปด้วยกันนะคะวันนี้เจ๊ตังจะขอเป็น ลาวพัฒนาในวันที่สาม กุมภาพันธ์นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ได้มาแล้วนะคะ จุดธูปกันพี่น้อง อธิษฐานไปพร้อมกันนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เอ่อยังไม่โชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้สามตัวแตก อธิษฐานขอพรปู่เด้อพี่น้อง ขอบคุณสายบุญนะคะที่ได้ร่วมเอ่อทำบุญมานะคะ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะก็มีสายบุญเดินทางมาก็ทางเอ่อแม่เนาพ่อเฮงนะคะแล้วก็แม่ไหนนะคะ แล้วก็พ่อเสิร์ชนะคะหลายท่านนะคะ ที่เอ่อเดินทางมาไหว้ปู่นะคะแล้วก็ขอพรกับปู่นะคะมีแต่คนดวงเฮงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากดวงเฮงก็ขอพรไปด้วยกันนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวแอดจะขอจุดธูปก่อนเนาะ จุดใส่ไหนดีเอ่ย เอาเป็นแอปเปิลแล้วกันวันนี้ ใส่บักสมดีกว่าป่ะ เดี๋ยวใส่อันนี้ดีกว่า ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับ ตัวเลขนะคะของปู่องค์ดำนะคะ ตัวแรกนะคะได้มาแล้วนะคะเจ๊ตังเห็น มั่นใจว่าเอ่อเป็นเลขห้านะคะท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ให้ เอฟ ซี มีโชคลาภนะคะผู้ใดที่เขามาผู้ใดที่ได้ร่วมทำบุญหลายๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญกับเจ๊ตังนะคะ เอ่อไม่ว่าจะทำบุญกับปู่องค์ดำนะคะหรือว่าทำบุญกับลูกกอกแมวหรือว่าทำบุญเอ่อถวายน้ำนะคะ เอ่อที่วัดบรรพตสันติวันถวายน้ำนะคะที่เอ่อปู่องค์ดำนะคะหรือว่าเอ่อให้อาหารลูกกอกแมวนะคะ แล้วก็ ยกช่อฟ้านะคะในวันที่สามสิบเอ็ดเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านวันนี้เจ๊ตังขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆในวันที่ สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอบคุณนะคะทางสายบุญนะคะแม่เนาแล้วก็แม่ไหนนะคะ ก็ได้ฝากซื้อนะคะผลไม้นะคะ แล้วก็ให้ซื้อผลไม้มาไหว้ปู่นะคะก็ ขอบคุณมากนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นตัวเลขแม่เนากับแม่ไหนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ไปตามก็คอมเมนต์มาได้นะคะเพราะว่าของแม่ไหนเนาะเป็นเลขผีไตโหงนะคะบอกมาสองงวดติดแต่ว่างวดที่สามมันหลุดนะคะงวด งวดเอ่อ งวดวันที่สิบเจ็ดอ่ะของแม่ไหนมันเข้าเอ่อ มันเข้าสามตัวโต๊ดนะคะแล้วก็เข้าเอ่อสองตัว ล่างนะคะสามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวล่างนะคะแต่ว่างวดล่าสุดเนี่ยตัวเลขของแม่ไม่เข้านะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็จะไปตามตัวเลขมาให้นะคะส่วนของแม่เนานะคะหลุดไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปตามตัวเลขของแม่เนาให้อยู่นะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านนะคะก็อยากจะให้ไปตามเพราะว่า ชอบแม่เนาด้วยนะคะว่าแม่เนาคุยสนุกดี อ่าเดี๋ยวรอลุ้นตัวเลขกันตัวที่สองนะคะท่านผู้ชมว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ ห้าศูนย์บ่พี่น้อง น่าจะเป็นห้าศูนย์นะคะ เลขอะไรเนาะ ห้าศูนย์บ่พี่น้องว่า ใช่ห้าศูนย์ไหมคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ เป็น รัฐบาล ลาวนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ตัวแรกได้เลขห้าตัวที่สองได้เลขศูนย์นะคะ ย้ำนะคะก็ เป็นเพียงแนวทางก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สตินะคะ ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ โอ้เลขห้าก็ชัดเลขศูนย์ก็ชัดพี่น้อง ห้าก็ชัดศูนย์ก็ชัดนะคะ เดี๋ยวรอดูตัวสุดท้ายนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ ที่แน่ๆคือศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ โอ้พี่น้อง จุด เจ๊ตังคิดว่ามันจะเป็นเลขศูนย์ แม้ถ้าจุดก่อนหน้านี้มันน่าจะถูกนะนี่เนาะ เอฟ ซี โอ้ยปู นะคะ เจ๊ตังคิดว่าเป็นเลขศูนย์ได้นี่พี่น้อง ใช่ไหมหรือว่าเป็นเลขหก อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่เลขศูนย์ <laughs> กำลังสิเว้าน้ำปูว่าเพิ่นปูหายหาศูนย์ศูนย์นี่ จะเป็นเลข เลขที่มันออกไปแล้วในวันที่หนึ่งนะคะ สรุปก็จะเป็น ห้าศูนย์หกนะคะ นึกว่าเลขศูนย์นะคะเมื่อกี้ไม่ใช่นะคะ เลขหกแท้แล้วพี่น้อง สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมก็ ห้าศูนย์หก เลขหกอาจจะเป็นเลขเก้านะคะถ้าถ้าท่านผู้ชมเอ่อเข้ามาเนาะ กลับหัวขึ้นนี่จะเป็นเลขเก้านะคะ เจ๊ตังว่าให้กันไว้ให้เป็นเลขเก้าด้วยนะคะเลขหกกับเลขเก้านี่ เอ่อกันไว้หน่อยก็ดีนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะสามตัวนะคะ หกศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์หกนะคะ ตัดเล่นก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก ห้าหกหกห้า กันไว้ตัวหนึ่งนะคะก็ห้าเก้าเก้าห้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม อันนี้ให้ เอฟ ซี กันไว้นะคะแล้วก็ เอ่อ ใช่ใช่อันนี้แหละ ถูกแล้วนะคะ อ่ะสรุปนะคะก็จะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะคะสำหรับตัวเลขของปู่องค์ดำให้มาในวันนี้นะคะแอดจุดธูปนะคะก็จุดธูปในวันที่สองตัวเลขจะ ออกโชคลาภในวันที่สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ย้ำนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะขอบคุณสายบุญทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมทำบุญกับแอดมาสำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆในวันที่สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ